สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนค่ะวันนี้เข้ามา ข้างใน เข้ามาเฮือนในจ้าเห็นแม่น้องตีกำลังสิแกงขี้เหล็กพอดี แกงขี้เหล็กใส่ไข่หมดแดง กำลังเริ่มไข่ไข่หมดแดงนะพี่น้อง นี่ค่ะ ไข่หมดแดง กำลังสิเป็นไข่ใหญ่เลยพี่น้อง ไว้ดีนะว่ากับปีใหม่ไข่หมดแดงไข่แล้ว ไข่มดแดงใส่ผักขี้เหล็กจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวมารอดูแกงขี้เหล็กจากแม่น้องตี้นะคะ แม่น้องตี้กำลังเตรียมเครื่องแกงขี้เหล็กจ้าป้าคือหลายอย่างนะพี่น้องมึงเนี่ย มีหนัง มีไข่มดแดง คนกำลังต่อยหอยอยู่ กำลังต่อยหอยจูบอยู่จ้า ไข่มดแดงกำลังเป็นไข่อันนี้พี่น้องเป็นไข่ลิ กำลังสิเป็นไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ก็มียอกปหลาย แม่น้องติกำลังจะแกะขี้เหล็กจ้า กำลังเริ่มสิแกะกำลังตำข้าวเบื่อพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
กำลังตำข้าวเบื่อหมุนยังลูกหมุนยังนั่นนะนะ เปียกเด้อ เอิ้นหาตาตีดู เอิ้นดู เอิ้นหาตีดู เอิ้น เลนคอยเดียวพี่น้องเลยนะผมเป็นหลานได้เลนแล้ว ลูกของหลานแล้วจ้ะ เออ เอิ้นดูเอิ้นตีดู เออ
กินแหละ
เอิ้นเอิ้น
เออ
กำลังสิแกงขี้เหล็กจ้า แล้วก็หัวมีไข่มดแดงนะพี่น้อง
ค่อยตึงเอาไปขายในหมกหนึ่ง
อืม
เออนั่นแหละ
เป็นยังไง สายของ
นั่นแหละ
มีแมงวันอะไร
มาน้ำหนังจ้ะ
เมนูวันนี้จ้ะ กำลังตำขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กบ้านสุข่อยเพิ่นตำเด้พี่น้อง
มันจะแซ่บ
แกงอยู่ไทยแล้วจะแกงเป็นใบนะ
บ่แซ่บแบบ
ไม่เอาไปซื้อนี่แต่ไปแกงเป็นใบเป็นใบแล้วก็จะไปตำเออ แต่บ้านเฮานี่สิตำใส่ข้าวเบื่อคือแกงหน่อไม้นี่พี่น้อง จะตำให้มันละเอียด ก็จะลงมือแกงนะคะ อันนี้หอยจุบ อืม ไผ่ เฮ็ดยัง ไปหมุนยังอยู่แจน่ะนะ
เอาลงน้ำยานาง
แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กพี่น้อง
น้ำยานาง
นี่ ไปจกเขียนมันในลายป่ะ
อืม แล้วก็
ลายมาเป็น
ก็มีอยู่หั่นแหละ
จกเขียดหมูตามหูขุดพี่น้อง เมื่อวันได้ เขาไปเยืองเลยจ้ะเขาไปเยืองอยู่บ่ กระแป้งมีอยู่บ่
ไปหั่นแหละผู้เขาไป กระแป้งก็สิมีอยู่แล้วบ่ได้ไปหา หากเมื่อน่ะไปสวนไปอันนะเอาในท่าสวนก็ได้อยู่
อืม เขาเจ้าบไดเยืองขายบ่เนาะ
กระแป้งนะ
อืม
จักเลย เออเขาสร้างเขาก็สิยังอยู่แล้ว
วิธีแกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง นี่ พี่น้องตีกำลังลงมือแกง
ปรุงได้เนาะจังค้างเอาจังบ่เนาะ
แมน ตำมันก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องขี้เหล็กมันก็สิเข้มข้นไปนั้น ใส่หนังลงไปจ้า เครื่องคักขนาดมีทั้งหอยมีทั้งหนัง มีทั้งไข่มดแดงนี่ ไข่มดแดง มดแดงก็ใส่เลยป่ะ
แดงก็เอาไว้นำหลายหลายเติบ
อ่า
หอม
อืม แกงขี้เหล็ก
นะคะ
ทางหมอพี่น้องจ้ะ ซ้ำสิเข้มข้น มีแต่ไข่มดแดงเต็มหม้อเลยพี่น้องบอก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 เลยจ้า ปลาแกงขี้เหล็กพี่น้อง ขี้เหล็กแบบบ้านๆ สุกเลยได้ดิ อืมแซ่บขนาดซิม ยันไฟไม่หม้อคนนำพี่น้อง ยันไฟไม่หม้อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไข่มดแดงผัดสีก้อย อันนี้หมกหน่อไม้ ใส่หอมลงไปจ้า หอมเติมขึ้นอีกเด้พี่น้องเอ้ยนี่ ใส่หอมลงไปเรียบร้อย โอ้เข้มข้นขนาด น้ำลายแตกคุณอะ
ยังพ่อ
หลับได้ไหม
แม่มีแม่ผมเขาเก็บขาขอเรา
แกงขี้เหล
เอาใหาย็บ่
ก
กินข้าวกับแกงขี้เล็ก
เอาแดดคนสิไปตักใส่หยัง
น้ำบริตา
นี่
กินข้าวกับแกงขี้เล็ก
คนกุ้มๆขายดีป่ะ
ขายดี
ขายได้หมดเลยจังไหม
เจ้าขายมือได้ขายมือละจากไหนพ่อ ลอยไปไหม
ขายได้บันละร้อยปลายกว่าไม้ แต่ก็ไล่หมดเลยจักบาทละ
กำไรมือละจักบาท
ไล่หมดเลยจักบาทอย่ายักตะ เห็ดยัง
มาหาได้กะทิแล้วไป
หาแนวกินโอ
ได้มือ้
แกงปลาใส่ไข่มดแดง
บางมือก็ได้บางมือละพัน
มือละพัน
มือละพันบาท
มือละพันก็โอเคแล้วเดือนหนึ่งก็สามหมื่นแล้ว เอายังหลาย
ฮะเดือนหนึ่งสามหมื่นผู้แม่
มือละพันก็เดือนหนึ่งก็สามหมื่นแต่ว่า
เดือนละพันปลายเดือนละ เดือนละ เออบางทีกับมือ
เก็บเดือนละสองหมื่นกับปันได้ละ
บางที บางทีกับมือละพันปลายบางทีกับมือละสองพันปลายนี่แหละ เมื่อพ่อขายแรกๆได้สองพันปลาย
เดี๋ยวจะสองพันไป ความภาคภูมิใจในเอกราชพี่น้องจ้ามาเด้อกินข้าวจ้า นี่จ้า อาหารวันนี้ แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กนะคะ นี่ ก้อยไข่มดแดง แซ่บๆสวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมากินแกง นานๆทีเขามากินข้าวอยู่ในเห็นนอนได้พี่น้อง เขามาเจอแกงขี้เหล็กพอดีจ้า
แกงหมดแดง
หมูแดงก็เป็นไข่เด้อพี่น้อง
กินกับผักกระเดา
นี่ผักกระเดาพอดี
โอ้ยมันอืดผักกระเดา
ผักกระเดายั่วๆจ้าใครอยากกิน
งามก็รออยู่โคกนะ
งอบงเลย มาให้เรามา กินข้าวครับเป็นน้องตีน้องตีน้องต้าจ้าบ่าวปรีชาอยู่กรุงเทพแล้วจ้า ไปขายของนะน้องขายหมูปิ้ง หมูปิ้งหรือหมูทอดไก่
พอ
หมูทอด
หมูพวง
ขายอะไรมันเศร้าอ่ะ
ตอนแรกก็ขายอยู่
ตอนนี้ยังบ่เมื่อย
เออล่ะ ยังไปขายใหม่อยู่เนาะ ในกำไรมือละพันหนึ่งละ แต่ยังดีเลยพี่น้องก็ไม่ได้มือละพันตลอดไปนะ เดือนหนึ่งก็ สองสามหมื่นอยู่เด้ กล่องคืออยู่มันจะถือกดกล่องถืออีกวะ
เราบ่ต้องหรอก ไม่เอาไป
เอาแต่ไกลนะ
มามาพี่น้อง
เอาเจ็บอะไร
เออจะเอา
แกงขี้เหล็กยั่วๆจ้า แกงปลาแถวไก่สมแสง ผักก็มีแต่ผักธรรมชาติเด้ ผักกระโดนผักกระเดา
กำลังงามผักกระเดา
ขมโพดขมโพด หมักกินผักแต่ไม่ต้องบอกผักบอกกินผักกระเดา
ต้นคมก็คมผักกระเดา ต้นบกคมก็คม
เห็ดกินคือจะไทยเขาเห็ดทำไมเห็ดใส่น้ำปลาหวานเลย ก็มีคน
บ่มักกินน้ำปลาหวาน
สะดาวน้ำปลาหวานนะพี่น้อง กล่องมันคือตึ๊ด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 
กินน้ำปลาหวานกินป่นคนนะ ป่นกบป่นเขียดป่นปลา
ไม้แบบใหม่ชุ่มชื้นแต่ไม่มันเยิ้ม
เห็นแต่กระเจ้ากินเนาะ
ให้ผิวเนียนนุ่มแบบโมจิใหม่ Garnier Dry Touch Cream ให้ผิวนุ่มเด้งดูเนียนใสแต่ไม่มันเยิ้มต้องครีมโมจิ Garnier Dry Touch Cream มีแบบซองด้วยนะ
ขึ้นมาเอาหนังสือมาอ่าน
คุมผมไว้ก่อนไม่ต้องเพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวดช่วยฟื้นบำรุงให้ผมหอม
เห็นบ่บ่หลาย
ใช่เรา
นานนุ่ม
หลายก็อ่าน
อ่านแต่บทเก่าด้วยคือแบบ
ถึง สี่สิบแปดชั่วโมงด้วย
เขียนบทเก่า
Rejoice ทรี in วัน
เห็นแล้วจะบอก
อืม
แล้วแหละ
บริปีผักเยียนบ่
อืมยัง
บริปีผักเยียนบ่
อืมเซ็งที่ไปเซ็งที่บางเฮียนเก่าเฮียนคือครูแบบบอก
เดี๋ยวปีใหม่เราเซ็งปิดภาคเขียน
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะราคาก็ไม่แพงทั้ง
เอาแต่ละเทื่อเฮ็ดได้จ้ะ
นุ่มฟูล้างหน้าได้สะอาดผิวนุ่มชุ่มชื้นดูสวยใสเล็ก
เซ็งแล้ว
เห็นแล้วก็อ่าน
โล
บ่แม่นบ่ปิดบันโพนบุญบันโพนเลย
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิล
กระปื้นอะเนาะ
ก็ปิด
ชุ่มชื้น
ภาคเขียนหนึ่งก็ปิดไปแล้ว
ไม่เลือกเวลา
ปิดหนึ่ง
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้
แกงขี้เหล็กแซ่บๆน้องมาเรื่อง
ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
มันควรวิธีเท่าไหร่
เทพไทยป้องกันฟันผุได้ไหมครับ
ได้สิคะ
สองเก้า
เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้ม
จะไปไปบอก
สองเก้าอีกหนึ่งที่สอง
ได้ดี แต่เพื่อถึง
จะไปป่ะ
เอาไปไปบอก
ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบ
ไปค่ะมีรถทางแล้วนะแม่
ยาสีฟันเทพไทย
เดี๋ยวไปก็จะพาไป
เดียวปากสะอาด
มีรสอ่อน
จะไปกลางเวรกลางคืน
ปลดปล่อยความสนุก
โอ้ย
ด้วยพาเล่ไฮ
หนาว
อากาศ
แอนด์ซีคแฟบ ไส้ช็อกโกเข้มข้นและช็อกโกชิพแน่น
กลางเวรกลางคืน
ไปกลาง
เต็ม
อืม
คืน
อืมว้าว
ไปยังกลางคืน
กัดเมื่อไหร่ก็สนุกได้ทุกที่
ไปแล้ว
เสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ระเบิดศึกสุดเดือดกับศึกป้องกันแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนิน
มันแดงกับ
ชกพันบูจากสุราษฎร์ธานีเพชรเดชมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ตาย คนสุดท้าย
ทำศึกแห่งศักดิ์ศรีปะทะโฟวินมรัตนบัณฑิตจากปทุมธานีห้ามพลาด
กินตัวไหนจะมาจ่าย
อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์เสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สองทุ่มห้านาทีทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม
อยากผิวสวยดู glow แบบสาวเกาแต่ผิวเราไม่เหมือนกัน
당신의 피부를 위해 고안했습니다.
มันจะเป็นเอาแจ็คแกงขี้เหล็กแซ่บๆ
โรจคีสกินแลบเราเข้าใจผิวคุณ
ไก่หิวเขาวจะแซ่อยู่
จึงมุ่งมั่นพัฒนา K-Beauty Innovation เพื่อให้
ตามมาก็ไปหรอก
อันนี้เอาปั่นเขานะ
ผิวสาวไทย ดูสวย glow แบบสาวเกาหลี
เลยปั่น
피부결이 고민이라면 로 즈키스를 선택하세요.
ปั่นน้อย
โรจคีสนวัตกรรมจากเกาหลีเพื่อผิวคุณ
มาเริ่มแล้ว
ต้นไม่โต ปลูกอะไรก็ไม่ออกดอกออกผล ผลผลิตไม่ได้ตามต้องการคำตอบอยู่ที่ดิน วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆที่เกษตรกรเลือกใช้แล้ว เห็นผลจริง นี่คือดินดีต้นดีสูตรแก้ดิน จุลินทรีย์เข้มข้น ช่วยปรับดินเสื่อม ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ให้กลับมาสมบูรณ์
ใช้แก้ดิน ดินดี จบปัญหา
พี่น้องครับผ่านบรรยากาศไปซ้ำนี้นะจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า
ดีที่สุดตอนนี้
สบายป่าลุง
แกงขี้เหล็กน้ำกันนะจ้า
ดีสูตรแก้ดิน